โอเคครับ ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับที่ใน Roblox แบบ Grow a Garden นะครับ โอเค ตอนนี้ก็อยู่กับอัปเดตใหม่นะครับ เป็นอ่า เป็นอัปเดตคืนพระจันทร์สีเลือดนะครับ นี่ก็ต่อจากอัปเดตนี้เลยนะครับ เป็นอัปเดตอ่า คืนพระจันทร์ปกตินะครับ ก็จะมีสองแบบนะครับ คือพระจันทร์ปกติกับคือพระจันทร์สีเลือดนะครับ ซึ่งไออีเวนต์เนี่ยมันมาทุกๆหนึ่งชั่วโมงครับ แล้วก็อีเวนต์พระจันทร์สีเลือดเนี่ยมันมาทุกๆสามชั่วโมงนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้ใกล้มาละอีกสองนาทีนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวผมดูไว้นี่ก่อนว่าผมเก็บใกล้เสร็จยัง อ่ะ โอ้โห ก็ ก็ขาดนกฮูกตัวสุดท้ายละนะฮะ เดี๋ยวรออีเวนต์มาก่อนนะครับ อ่ะ พออีเวนต์มาปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นเป็นประตูสีแดงๆขึ้นมาครับ ซึ่งมันจะมีอ่านกฮูกตัวแดงให้เราซื้อของได้นะฮะ <coughs> เนี่ยครับซึ่งผมซื้อเป็นนกฮูกตัวแดงมานะครับ อยู่ในส่วนผมเนี่ยแหละ เดี๋ยวผมพาไปดู อันนี้นี่มีเม่น มีเม่นแดงด้วยนะฮะ อ่ะ ก็ปล่อยไปครับ มัน มันเดินมั่วซั่วครับ จับยาก แล้วก็อัปเดตนี้มีแจก อ่า ซอมบี้ขี่ไก่นะ เป็นจ็อกกี้นะฮะ เนี่ยประมาณนี้ นี่ ก็ได้ทุกคนนะ ถ้า อ่า อยู่ช่วงอัปเดตนะฮะ ช่วงใกล้อัปเดต มายังวะ อ่า นี่นี่นี่จะมาแล้ว จะมาแล้ว นี่ฮะ เป็นอย่างนี้เลยครับ เม่นแดง มาแล้ว มาแล้ว อ่า เรียบร้อย เอาแล้วก็เหมือนจะมี อ่า เป็นอีเวนต์ดาวตกเข้ามาใหม่นะครับ โอเค อุ๊ย อ้าว เอ้า ก็คือพระจันทร์สีเลือดมัน มันไม่ได้มานี่หว่า อ่ะ ก็นั่นแหละเขาดู ก็ไม่ได้อัดตอนมันมานะครับ ก็ช่องอื่นก็มีกันละนะครับ แม่งก็นึกว่ามาตอนนี้ อ่า ช่างมัน ก็อุตส่าห์รอ ถ้าจำไม่ผิดมันมาทุกๆสามชั่วโมงมั้งนะฮะ แม่งกูสานี่แล้วก็มีผลใหม่ด้วยนะฮะ นี่ครับเป็นระดับใหม่นะฮะ เป็นระดับลุงเลยนะ อ่านี่ก็จะมีดาวตกมานะครับ ไม่รู้มันมาทุกๆกี่ชั่วโมงนะครับ อ่านี่ต้องฮูก โอ้ย แม่งก็ชอบเดินไปมานะฮะ ดาวตกมันมีสถานะใหม่ เดี๋ยวลองหาดิอันไหนที่มันติดสถานะ อ่านี่นี่นี่อันนี้ เดี๋ยวผมลองไปขายที่เป็น อ่า โทมาโต้ น่าราคาก็น่าจะ ห้าหมื่นมั้ง เออ นั่นแหละ ช่างมันนะฮะ หกพัน โห แม่งสวนแม่งรกจัด ไนท์เอกก็ใกล้ๆจะเปิดได้ละ เดี๋ยวดูบัคเอกดิ โอ้โหอีกสามชั่วโมง แม่งรอไป รถสวนแม่งอย่างรกเลย โอ้โหโหย ก็นั่นแหละ เดี๋ยวรอเก็บทีเดียวนะครับ ให้มันแบบติดทุกอีเวนต์ก่อน ติดแบบพวก อ่า ฟ้าผ่า น้ำแข็งอะไรเงี้ยก็ว่าไป นะฮะ เอ้ย ติด moonlit moonlight ว่ะ ตรงไหนวะ อ่า นี่ตรงนี้ก็ติด moonlight โอ้โห สวนแม่งโคตรรก นะฮะ เออ ใช่เดี๋ยว รู้สึกว่าผม ผมจะซื้อนี่มาด้วยนะ อยู่ไหนวะ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ อ่า นี่ อันนี้ อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นตัวล่อ อ่า ตัวล่อดาวตกนะครับ ตอนนี้ผมเห็นมานะ อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ก็ขออัปเดตก่อน มันมีอะไรอีกวะ ไม่รู้ว่าคือ <laughs> นั่นแหละนะครับ ผมไม่ได้อัดตอนมันมานะ ไอ้คือพระจันทร์สีเลือดเนี่ย โอ้ย อยู่แม่งไม่นิ่งกันเลยเฮ้ย ผมต้องชาติไหนผมกดโดนเนี่ย เอ่อ ทุกๆยี่สิบนาที ทุกๆยี่สิบเก้านาที มันจะติดกลายพันธุ์ซอมบี้ใช่ไหม อืม นั่นแหละนะฮะ อะไรขายวะ แอปเปิลขาย แอปเปิลลงบ่อยนะ เออ โหดิ เหี้ยงรก อ่ะ คนดูก็นั่นแหละ คือไม่รู้จะมาทำอะไรก็คลิปมาแค่นี้ดีกว่านะฮะ อัปเดตก็นั่นแหละ ผมก็ไม่ได้มาอัดตอน อ่า พัดอีเวนต์มานะฮะ โอเค ถ้างั้นคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ก็สำหรับใครที่อยากจะได้แบบนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์แมปไว้ให้ใต้คลิปก็แล้วกันนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บาย